ฮัลโหลสวัสดีครับ ผมจะมาแจกตัวเกมนี่ครับ ตัวเกมที่ผมทำเองครับ จริงๆเอาของพี่มาโม้ครับ เอาของพี่มาโม้ <laughs> นี่ครับ เอามีแค่เนี่ย ไม่มี skin คาตานะไม่มีเฮียเลย ผมไม่ลงอะไรเลยไว้เลยนะ ลงบูธเพชรนิดหน่อย อันนี้ก็ปรับหมอก ปรับได้ เดี๋ยวปรับ ตัวเข้ม หนึ่งนะนี่เอาอย่างนี้ก็ได้ นี่ อันหนึ่ง เอานี่ก่อนไอ้เหี้ย ลื่นคอมผมโคตรกากอ่ะยังเล่นและอัดคลิปไปได้อ่ะ ดูเอาแล้วกัน คอมผมแรม2เองนะ นี่เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูตาสองตา เขาอยู่ไหนกันวะโรงพยาบาลกลางปะวะ เขาอยู่โรงพยาบาลกลางกัน เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักตาสองตา คนเขาอยู่ไหนกันหมดวะลูกสองมีไหม ไม่มีคนเลย หรอเล่นไหม โอ้ย ผมเล่นไม่เป็นอ่ะ ไม่เล่นนาน ขอกำแพงเลยแล้วกัน นี่ครับไถง่ายไถง่ายขออีกสักรอบขออีกสักรอบ มันอะไถง่ายไม่ใช่เรา นี่ครับไถง่าย โหเลือดมันยังไม่ลดเลยเลือดมันยังเท่าเดิมอยู่เลยไอ้เหี้ย โอ้ ไม่เล่นละไอ้เหี้ยแค่นี้ละ ไปแล้วทุกคน คลิปสั้นหน่อยไม่มีอะไรมาแจกตัวเกมไปเฉย นี่ครับตัวเกมก็เร็วๆเลย เฮ้ยงงนอนละไปแล้วเจอกันครับ Goodbye พ่อมึงตาย อ้าวไม่ใช่กดผิด